ที่เผาครับ เผาให้กิตนะอีกทีครับ กิตนะออกมาที่ไก่คอตคอก5วิครับ มี charging foul ครับ เวลาในการแข่งขัน quarter ที่3เหลืออีก3นาทีครับ จำยิง3คะแนนครับไม่ลงครับ บอลออกครับบัตรไฟจะได้บอลครับ เวลาอีก2นาที47วินาทีครับ ใน quarter ที่3ครับตอนนี้บัตรไฟตามอยู่10คะแนนครับ ที่เผาครับ หามาออกที่พ่อลูกอ่อนครับ พ่อลูกอ่อนมาโอ้โหหลุดไปได้ไงครับข้างใน บอลยังไม่ถูกครองอยู่ที่ใครนะครับลูกนี้ครับ เพราะฉะนั้น ยังไม่ได้บอลครับที่คุณตั้มครับคุณตั้มจดจ้องจะข้ามเข้าไปวางไหม ยังครับพาบอลออกที่ X X ออกมาที่คุณเอกครับ X อ๋อบอลหลุดครับ เวลาในการแข่งขันเหลือ2นาที7วินาทีครับใน quarter ที่3ครับ2นาที7วิครับใน quarter ที่3ครับ บอลที่ไก่ครับไก่มาข้ามบอลมาลูกเดิมวางไม่ลงครับ แฟตไฟจะรีบ ตั้งเกมครับ มีเสียงฟาวล์เกิดขึ้นครับได้2บอลแน่นอนครับ1นาที45วินาทีครับใน quarter ที่3ครับ
12ไหมเหรอ
บอลโดนห่วงครับเริ่มเช็คเซตกันใหม่ครับ ที่ไก่ครับไก่ มาที่พาวครับพาวออกที่น้องมาร์คน้องมาร์คเก็บบอลมาได้ไม่ได้ครับมา fast break ทันทีครับ ตัดไฟมา fast break ให้ X X X จดจ้องอยู่ให้ตั้มครับตั้มมา ถึงช้ามาที่เอกครับเอก ในมุมในครับ ฟาวแน่นอนครับลูกนี้ครับ เวลาในการแข่งขัน quarter ที่3เหลือ1นาที23วินาทีครับ เบอร์2ฟาวเท่าไหร่ครับ2ครับ ลูกแรกลงไปครับ แต้ม ตามมาแล้วครับ ลงไปอีกครับแต้มขยับแล้วครับหลังจาก 21-31 อยู่นานครับ แต้มนี้มาเบรกครับ quarter ที่3รู้สึก จะเหนื่อยลงไปครับ ที่มาครับ มากลับมาที่ไก่ไก่มาวางแน่นอนครับลูกนี้แน่นอนครับ